ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในช่อง ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Thanakon Gamer ตอนนี้เราอยู่ใน RoV ครับ และวันนี้เราจะกลับมาเล่นโหมดจัดอันดับอย่างเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่าที่ในช่วงที่ผมเรื่องเกมเสร็จก็ไปเช็คอันดับล่าสุดที่ ก็คือหน้าเรื่องราวประจำซีซั่น ซึ่งผมก็จำได้เลยว่าเราเคยอยู่ในขั้นสูงสุดอยู่ที่ Commander V ซึ่งอันนี้คือจำความอันนี้คือผมเพิ่งไปดูล่าสุดจากที่ช่วงวันนี้นะจ๊ะ ซึ่งวันที่อาจก็ตรงกับวันที่ปู่กับย่าไม่อยู่บ้านไปทำงาน ส่วนผมก็อัดคลิปเล่นเกมกันตามปกติ แต่นี่คืออันดับล่าสุดตรงนี้จ้ะ นี่คืออันดับสูงสุดที่ผมเคยทำมา ไม่ใช่ดี เราอยู่ ไม่ใช่ดี ผิดอันหรือเปล่าวะ Diamond 3ไม่ใช่ Commander V ไม่ใช่ อยู่นี่ไง <laughs> นี่คือล่าสุด Commander 4อันนี้คือสูงสุดเลยนะจ้าที่ผมเล่น ต้องขออภัยด้วย คืออาจจะเลอะสมองอาจจะเลือนบ้างต้องขออภัยครับ มันเบลอเพิ่งตื่น แต่วัน และแน่นอนว่านับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป ผมจะเล่นเกมเพื่อไปให้ถึง Conqueror ดาวแรกของผม อย่าคิดว่าให้มันถึง Supreme นะผมไม่เอาเลยนะครับ เพราะตอนนี้เราจะไปลุยกันในเกมเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นก็เฮ้ยไม่ใช่ดี ก่อนที่จะไปถึงการเล่นเกมของผม คือก่อนที่จะไปดูแมตช์ของผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะ และอย่าลืมโดนไหนให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมเลยดีกว่า เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะจ๊ะทุกคน แม่ผมทำไมผมไม่อ่านในช่วงที่อยู่ในช่วง ban and pick โทษทีมันโทษทีผมลืมกดเลยโทษทีผมลืมกดแม่ กูก็ปั่นประสาทกันไปตรงนี้ทุกทีเลย <laughs> เอาล่ะเกมมันจะเริ่มขึ้นแล้วจ้าทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เดี๋ยวตั้งค่าเรื่องเสียงก่อนแป๊บ มันนั่งไปโอเค เอาล่ะคลิกซี่ออกเดินได้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถ้าคลิกซี่เป็นสาย damage มันจะเป็นยังไงเนาะ
ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ยังไม่ทราบเลย ช่วย โอ้ยเฮ้ยดีเอ้ยกูจะเคลื่อนฟ้าป่านไอ้เวน อ้าฝั่งนู้นได้แล้ว แม่งเคย กูขอหน่อยเหอะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
มึงไปตีแทนให้หน่อยเว้ย ก็ใช่มานาก็ เฮ้ยจัดการแถวนี้หน่อยดิ เฮ้ยดูเหมือนว่า แม่งเอ้ย เฮ้ยโถ่เอ้ยสานี่ทำไมมาอยู่นี่เนี่ย อ๋อนั่นแหละ โอ้ตายจ้า เฮ้ยใจช่วย แม่งเอ้ย ยาวโอ้โห ดูบ้างให้หน่อยโยม เออ ฝากดูแลป้าให้กูด้วย เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย เออ ทำไมวะ เมาสองจ้าเฮ้ยสิ แม่ดูมันคือ ซี่ผมแล้วจ้ะ ตอนนี้ ไอ้สัสเอ้ย มึงมาเลย ฟึบ อุ้ย แหวงเอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วกูกดหาป้ออีเวน เฮ้ยกดเพชร ไง แพ้ถ้าแพ้ต้องแพ้ที่การขึ้นเดทแต่ถ้าชนะก็ต้องชนะไม่ขึ้นเดทเหมือนกัน ยังไงกูก็ต้องชนะอยู่แล้วแต่สิแต่ขออนุญาตนะ กูจะไม่ขึ้นเดทแน่ อย่ามากวน แม่งมาช่วยกูเด้
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ชีพ
Slayer has been defeated. ถอย
An ally has been defeated.
แม่งเอ้ยมันเริ่มติด
Been destroyed.
ถอย
You have been defeated.
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เราด้วย ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ อย่าเข้ามานะ
อืม
ฝากดูแลป้อมด้วย
สุดท้าย ก็เหมือนกัน
กูยอมให้กว่า เฮ้ย ที่เงียบๆคืออะไรอ่ะกูต้อง คือจริงๆที่เงียบๆคือไม่ใช่อะไรหรอกกู
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เรา กูมีสมาธิ เอากูไม่มีสมาธิในการเล่นเกม คิดแล้วขอแยกปิดเสียงไว้ก่อน ตอนนี้สิ่งที่ได้เอาขอยกธงขาวดีกว่า
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
โจมตี ยูเอ
กูยังไม่จะกูยังเฮ้ยกูจะ นี่กูก็ตายโหงก็ดีดีเวน โอ้ย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
จัดการ carry ก่อน จัดการ carry ก่อน
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อิหยังวะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ขอ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อืม
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ให้รู้ก็รู้ไงเฮีย โอ้ย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
โจมตี เฟนิกซ์
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
เอนโซ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิต
เอ้ยก็นะไม่เอ้ย จบ กูต้องจบคลิปแบบนะกูต้องจบคลิปแบบอ่ะกูต้องจบคลิปแบบที่ใช่ไหมเนี่ย จบคลิปกับเรื่องที่ จบคลิปในช่วงที่กำลังวุ่นกับเรื่องไอเทมอ่ะ เอออย่างวะ เฮ้ย